ค่ะ ลาฟังเสียงหวนมวนฟ้า อากาศเปลี่ยนเหมัน ฮอดวันจันทร์นอปีจอ บอกกะนิ่งหวนหู จากว่าแฟนหรือสัวอยู่ทางใดใจว่าเว เรือกว่าคำนางนี่มีรูปร่างเกีย บุพเพ สร้างตั้งแต่หลัง จังบ่มีใจสอนสอนอกนกผากวง บาดยำอยู่วางวาง คำนา จอ สองเบิ่งเอา เธอให้ยามล้างหรือเศร้าได้แย่งเงาอยู่ในแวน ดากบ่แงนแขนบ่จงอันตา เขียวกะบ่เขีย ขันขี้ไล่ไทยเปหูหนวกตาโลพอสิมีใจตีพวกติดจานบ่มาเว้า สร้างต่อน้อคุณตา แม่นว่าใจบ่มัก คำนางนี้กะบ่เหงา แม่นว่าใจบ่เอาคำนางนี้กะบ่ลา พวกทาสีทาสาได้เศร้าเก่า ยังมี สู้บ่มัวพวกบ่เว้า ได้สาวเก่าอยู่สบาย คำนางเอ้ยสองสามคืนเคลื่อนย้ายมาเกิดได้ในสมอง สองสามเดือนกายมา คือหาพี่อยู่ใน ท้อง นอนตึกตองมาหลายครั้ง สาวสนมในวัง บ่ทันได้หูข่าว คำนางคิดเอาเอื้อบักเขือเผานั้นอยู่ใส ขันได้กินสาซ้ำจากสามคำคือสีสวง บักเขือพวงก็บ่เอาเอามาให้ก็บ่กิน แนวใจดันดันดิน อยากกินแต่มะเขือโทน ต้นมันมีผลเดียว เพิ่นว่าแนวบักเขือเผา ว หน่วยขาวขาวคือไฟ มาหิวไหลแต่เด้อ คำนางอีดเมื่อยลาจนคอแห้งได้แกงหัว เห็นแม่ครัวสาวใส่ยกแกงไก่พัดหมู บ่อยากเลี้ยวไปดู เกิดนายเม่นเอ้ยเว้น ตองเอ้ย สาวคำนางบ่จะคองโฆษณาให้คนตื่น คันสิคืออยู่ลี คำนางนี้ อย่าละบ่ยัง น้อ โอ้ ย ลานา ลานา
ยังไหนนอองค์หญิง
คอยว่าแม่นแดจังกึมสน
ถึงเวลาถวายภัตตาหารแล้วเพคะ
โอ้ยเนาะ
อาทุกคนว่าตาม อิมานิมยังพันเต
เอาว่าแม่นให้ถวายพระเด้หั่น
อ่ะ เอาบอก โอ้จักตะกุเยนปฏิดาเทียดส่งผมโจกกวกวันพระฤาษี เอาสิกินประเภทไหนไม่หลายอันหลายอย่างประเภทลาบก็มีนะเพคะ
เมื่อไหร่ก็แต่แต่มีตั้งแต่ย่างเก่าเนี่ยเนาะแกงไก่ผัดหมูแนวคำนางบ่คิดอยาก บัดคิดอยากคือบ่ใส่ผ้าขาวมาสู่กินแน่สุเจ้านี่แหม
อ้าวองค์หญิงอยากยังคืออยากตำซั่วบ่เพคะ ตำซั่วใจหัวหอย
โอ้ย นี่จะแม่นเนาะ ก็จะบ่จักใจกันจักเม็ดเนาะ
เฮ้
อันแต่ว่าอันผู้เจ้าสามสี่คนนี่
เกา เออเออเออ
คันหูอย่าปากไปปากมาเด้อ
บ่ให้ปากบ่องค์หญิง
เอา
แม่น
อันคืดอยากยังทุ่นหัวบอกแม่น้องเดี๋ยวแม่น้องจะไปซื้อมาให้
คำนั้นอยากบักเขือโทน
มะเขือโทนพะนะ
มันสิคือบักพร้าวบ่ฮืออยู่ทั้งโพ้น
เกิดมากกูว่าเขาได้ยินแจ็คเทียขนาดมาเขียเง่ามาเขียข้างกบข้างแอกก็ได้ยินเบิด
หมายความว่าตัวเจ้าบ่ท่านเคยเห็นต้นมันจะเครือแม่นบ่
บ่เคยเห็นเพคามันเป็นหมากจังไหนเอาเป้าชูอธิบาย
ต้นบ่น้อยบ่ใหญ่ตัวบ่สูงบ่ต่ำพอเพียงแอวนี่แหม
ต้นเพียงแอว
จ้าต้นนึงก็มีอยู่หน่วยเดียว
เอ็น ม่อมฉันต้องว่าเป็นค่อยเพคะ
อีห่ามึงมาเขียมาเขีย
ต้นบักเขือ
มาเขียมันต้นเพียงเดียว
อืมรูปลักษณะมันกูก็คิดไปแม้นแต่แนวเดียวแล้วเนี่ยกูอยากเนาะ
เอาสิย่าพอแล้วหูกว้างตาไกลเอิญแล้วมาปรึกษาหาลือว่าเราเคยเห็นพันมันบอ เดี๋ยวฉันจะไปเบิ้งตลาดหน้องสอน้ำ ย่าพอ ออกมาหนีบ่กันน่ะโอ้ เชิญเสด็จมาทางพี่เน่มาฟังปัญหาซอยกันแน่นี่
อันต้นหนึ่งมีอยู่เดียวเนี่ยลูกขาวๆยาวๆน้อยพ่อซ้ำแขนนี่แหม
กูหลาซ้ำแขน
ว้าย
เจ้าเคยเห็นบ่เดี๋ยวนี้
ลักษณะมันก็เป็นแต่ขี้เดียดแท้พระธิดา
เลยลักษณะนี่
สิกินยุติกินแนวไม่จะเป็นอย่าง
สิเป็นตาได้กินบ่เบาอยู่นี่
ไม่ เมื่อคืนบ่พอได้จะมันเป็นหน่วยจังไหนเกิดมาบ่เคยเห็นจักเทียมาเขืออีหยังจังสิมีต้นเดียวหน่วยเดียว <laughs>
บักเขียโสด
กูบ่อยากคิดไปไกลเลย
ผู้ใดบอกเสด็จแม่มาบัดนี้
ย่าพอเราเอาเงินอยู่เพิ่นมากินมาท่านน้ำเหล้า
อันมันอยากที่ยังก็โลก โอ้ยภาษาบะเขือเนาะมันสิยากหยังเนาะ
คำนางเอ้ยดูหน้าพระมารดาสั่งมาได้หลายเดือน
โอ้ยมาสร้างว่าแต่ลูก
ถึงอยากอายแม่เจ้ายามสิเว้านั่นสู่ฟัง คันสิปิดบังไว้ มัวแต่ ยันตายก่อน แม่เอ้ยแม่ลูกขักนอนคิดพ่อบักเขือเผา เอากะสัน คิดจังนึงคือจังโลกกันแกง เห็นแกงปนเกิดเหม็นขาวคิดจะกินบักเขือขาวหน่วยเดียวอยู่คาตน
มาสร้างว่า
มะเขือทนอยู่เมืองบาน เมืองเป็นจานเฮามี บ่ กินแต่พอสองสามคำโท นั้น ลูกสาวเจ้าสิสวงเศร้า โอ้โอ้ย เอ้ยพ่อแม่เอ้
ได้ยินบ่เพคะเสด็จพี่
โอ้ยซ้ำมะเขือเท้ามะเขือทนบ่ได้ยากจักเม็ดลูกหลาเดี๋ยว พอสิให้เสนาอามาตย์นี่สนมเสนานี่ ไปหามา
สิได้กินอยู่ติพ่อ
ได้กินแน่นอน
ไปหาขอเอาเบิดสมองส่วนมันไปหาถามเบิ่งมีอยู่ไสไปหาขอเอาขอบ่ได้ให้ซื้อเอาหามาจนได้กันลูกของเขาอยากตั้งได้ก็ต้องได้กิน
ได้ยินบ่ล่ะ นมเอ็นนมแปน
แต่ยินอยู่เพคะ ให้ไปหา หาบ่ได้ให้โง่มาบ่เพคะ
หาบ่ได้ก็ซื้อเอา เพิ่นสิขายเท่าไหร่ซื้อมาเลย
เอา โอ้ ขอบ่ได้ให้ซื้อเอา
บ่มีขายก็ต้องหามาให้ได้ไม่ฉะนั้นพวกเจ้าข้อขาด
<laughs> หาเมื่อเมาแต่ใจแต่นอเมืองนี่เพิ่นว่าจังซั่นเฮาก็สิได้ไปต้นแม่นม
เออเขาก็สิได้ไป
ไปเฮาสนะเพิ่นว่าจังไดก็ได้ โอ้ย ลูกขึ้นตดโอ้ตดก็ตดได้ชุมดอกบ่เหม็นดอก กระสันมุกผู้ขาทูดล่าแล้วเด้อเดี๋ยวจะไหนสิส่งข่าวใจเย็นๆไว้เดี๋ยวไปนกสิหามาชูกินให้พ่อนะเพคะ
ไปเร็วๆ
หามาให้ได้เด้อเอ็นคันบ่ได้อย่ากลับมาเด้อ เอา
แล้วมาบัดนี้ประสานลงบทเพิ่มเติมก่อนรับหน้าที่ ยังบอกไว้ลานี้อุไรพรนางอีกหน่อยยังคอยมือว่าสีดัง หน่อยบ่แม่ หน่อยก็มูแหละเนี่ย <laughs> แล้วปากเสียงลำมาก้าวอ้างหนทางยางบ่ทันแปนหวังวันแฟนมวลชนเป็นห่มบังพลัง ส่วน ลาขันสมควรเป็นไปได้เสียงกินใจฟังแล้วมวนว่าทำนองสำนวนสมควรพ่อโยกย่องให้เชียน้องแม่นแน่เด้อ ละให้ได้ยินน้อเธอเลิกแฟนยอมรับในวงการให้งานไหลมาโฮมแต่ละยามอย่ามีว่า แล้วมีหนทางหาลงทองเงินทองมีใส่ใจ นี่คือสิ่งนางหมายบรรยายลงปากไปขอเป็นใดแม่นซอยสู่ ขวัญใจเพชรบนทองบอกให้แฟนนอรับรู้คณะอยู่ปัจจุบันปีนี้สันผลงานใหญ่โต มาโชว์ ทาน แล้วอย่าลืมหลานผู้ลำลองมีงานจองเป้าติดต่อ ขวัญใจเพชรพ้นทองเด้อยาพอ ให้แฟนจำเด้อเจอไว้ มีงานจาง เจ้าอย่าลืมเด้อแฟนเด้อ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ลันนา